ก็ มันคือรองเท้าวิ่ง นะ530มันคือรองเท้าวิ่งนะครับ ต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นลักษณะของเขาเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยมันก็จะออกตัว เด้งและเบานะครับนะเด้งและเบามันไม่ใช่นุ่มหนึบนะ สวัสดีครับผมหนึ่งจาก New Balance Lover by NB2hand นะครับวันนี้เรามาเจอกันกับเจ้า530ตัว Official นะครับ คือช่วงนี้530เข้ามาแบบ โอ้โหมาจนน่าจะเพียงพอส่วนหนึ่งแล้วแหละสำหรับคนที่ อดใจรอของที่เข้าช็อปทางการนะครับมาจากหลายร้านเลยซึ่งของผมก็ได้มาจากซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมเลือกเป็นรหัสที่ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสีที่ผม อยากได้นะครับออกโทนเขียวๆหน่อยนะครับเป็น 530 KMW เนาะเพราะว่าคู่เดิมเรามีตัว SG แล้วก็ตัว SC อยู่นะครับ มาดูตรงกล่องก่อนนะครับตัวของตัว Official นะครับราคาตอนนี้ขึ้นมาโอ้โหจาก 3,200 เป็น 3,900 นะครับบริษัทนำเข้าเป็น CRC Sport นะครับ ก็ มาดูกัน สำหรับตัว Official นะครับตัวเข้าร้าน Official เนี่ยเขา มี detail แตกต่างยังไงเพราะว่า เพื่อนๆหลายๆคนที่ส่งมาตัวที่ Pre-order เนาะเรารู้สึกได้เลยว่างานมันไม่ค่อย น่าพอใจเนาะผมก็เลยอ่ะเอาสักทีหลังจากที่คิดอยู่นานว่าจะเอา มาใหม่ดีไหมสำหรับ530เนื่องจากว่าเราก็มีอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราอยากจะรู้ว่ามัน detail มันแย่ลงจริงหรอหรือมันเป็นยังไงก็ เลยจัดตัว Official มานะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่นี้เลย เดี๋ยว ดูคร่าวๆก่อนนะครับตัวนี้เป็น KMW นะครับเป็นตัวที่ผลิตใน China นะครับมีสายแถมมาด้วยออกสีครีมอันนี้ออกสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียดตัวนี้ไว้ข้างๆกัน มาดูเนื้องานนะครับ ผมว่า งานเนี้ยบมากงานเนี้ยบมากจุดสำคัญที่ผมเคยทำเป็นคลิปไว้นะครับมีจุดตัดหนังนะครับที่ให้ดูแนวทางต่างๆนะ นี่ จุดส่วนเว้าส่วนโค้ง ตรงนี้ก็จะอยู่เกือบกึ่งกลางเลยนะครับสองข้างเลย ไม่ได้มาติดตัวนี้นะครับก็จะโค้ง สวยงามรอยเย็บสวยงามนะครับรอยเย็บสวยงามค่อนข้าง มีความสม่ำเสมอเลยแหละนะครับ ระยะช่วงนี้ ช่วงระหว่างตัวหนังสีออกเขียว ครีมเนี่ยนะครับ กับตัวนอกนี่คือ เหมือนจะเป็น pattern เดิมตั้งแต่คู่ที่ผมได้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผลิต 2020 เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะโค้งสวยงามเห็นไหมครับ แนวนี้นะครับก็จะเป็นขีดนะครับ ตรงนี้แทบจะไม่โผล่ที่เป็นเขียวๆ เอ้ยไม่ใช่ตัวทึบๆนะครับ หลายคู่ที่เราเห็นเนี่ย เราสังเกตได้ว่ามันจะมีทึบตรงนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้เราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมงานมันแตกต่างกันขนาดนี้ อันนี้คืองานในช็อป Official เนาะนะครับ อันนี้ของ Super Sport เห็นว่างานออกมาเนี่ยก็ยังเป็น ลักษณะการตัดเย็บก็ยังประณีตเหมือน ตัวที่ 2 ปีที่แล้วที่ผมได้มานะครับ มาดูต่อตัว รายละเอียดอื่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นออกสี เทาเขียวครีมครีมเนาะนะครับ มาด้านหลังมาด้านหลัง มาด้านหลังนะครับ รอยตัดหนังชัดเจนเป็นรอย ข้างในเป็น เหมือนเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับนะ โอเค ตาข่ายค่อนข้างที่จะ รูกว้างนะครับ แล้วมาด้านในด้านข้างเท้าด้านใน สวยงามสวยงามนะครับ สวยงาม ผมถือว่าในราคาป้ายของปีก่อนนู้นที่ 3,290 ผมว่าเหมาะสมนะ ปีนี้ราคาป้ายขยับมาเป็น 3,990 ซึ่งสาเหตุเนื่องจากอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะกำลังตามหาอยู่ เอามาดูสิมาดูที่ตัวสกินโลโก้ ตรงของลิ้นรองเท้ามีความคมชัดนะครับ ไม่มีหลุดขอบ ไม่มีขอบหลุด ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคม running ขอบคม รูกลมงานป้ายไทยเนี่ย ผมว่างานดี ทุกตัวนะ ฝั่งเอเชียเนี่ยงานดี ตอนนี้ต้องบอกว่างานตัดเย็บนี่ดีมากๆเลยนะครับ ตัว Official นะครับ ที่เข้าร้าน Official นี่นะครับ Absorb เป็นยังไง Absorb เห็นไหมครับ เห็นเงาไหม ขอบ Absorb นี่คือคมสะท้อนแสงนะครับ ตัว AB เนี่ยครับ ขอบไม่มีสีที่เลอะเลยนะครับ ไม่มีตัวที่ขอบเลอะออกมาเลย นี่คืองาน มาตรฐานเข้าช็อปไทยนะช็อปทางการนะครับ แตกต่างอย่างชัดเจนกับที่เพื่อนๆเคยส่งมาให้ดูหลายๆ คู่เนาะตัดเย็บดีมากนะดูข้างใน ดูข้างในกันนะครับ จาก insole ก่อนเลย insole นะครับ New Balance Running ขอบคม นะครับ ตัวเนี้ยมีความรู้สึกเหมือนของตัว 2002R เลยนะครับ วันนี้ผมก็มีนะ เดี๋ยว ลองดูก่อน 2002R ตัวนี้เป็น RC หนึบๆมันคล้ายๆกันนะครับอ๋ออันนี้นุ่มกว่า ของใหม่อันของ530นุ่มเด้งอ๋อ อันนี้หนึบอันนี้หนึบของ 2002R หนึบ ก็ มันคือรองเท้าวิ่ง นะ530มันคือรองเท้าวิ่งนะครับ ต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นลักษณะของเขาเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยมันก็จะออกตัว เด้งและเบานะครับนะเด้งและเบามันไม่ใช่นุ่มหนึบนะ คนที่หยิบเอา530ไปใช้งานเนี่ยต้องเข้าใจ character ของมันนะครับด้านในผ้าเป็นยังไงผ้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้มีลักษณะการเปลี่ยนผ้าพื้นในนะครับแต่ว่างาน ตัวเนื้อผ้าก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร มีความหนานะครับตัดเย็บดี ดูรอยเย็บผมว่างานดีนะงานไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ งานค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอเลยนะครับงานเข้าช็อปไทยเนี่ย ช็อปทางการนะ งานเย็บดีนะ งานเย็บดีมากเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับงานข้างใน โอ้ไม่ขี้เหร่เลย ตัดเย็บเรียบร้อยมากนะครับผมว่า QC โรงงานที่เข้าช็อปทางการนี่เขาโอเคเลยนะเขาโอเคเลย เห็นความบางไหมครับ นี่เห็นเงาผมไหม มันเลยใส่สบายไงครับนี่คือรองเท้าวิ่งนะครับมันเน้นความเบาอยู่แล้ว นะครับเน้นความเบาอยู่แล้ว แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมันเลยบางนะครับมันเลยบาง โอเคนี่คือคงเป็นรีวิวแล้วแหละนะครับ สำหรับ530อีกสักครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปใส่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่า ของเดิมที่มีอยู่มันก็นานแล้วนะครับอารมณ์อาจจะแตกต่างนะครับ ที่แน่ๆเบา เบาอย่างแน่นอน หนักเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปลองดูสวัสดีครับผม